ค่ะก็มีพิธีถวายสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบแปด ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธีนะคะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมทั้งยังได้ถ่ายทอดสดมายังห้องสัมมนา เอส พี ดี สี่ วัดพระธรรมกายด้วย โดยตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีนะคะ ที่ทางวัดพระธรรมกาย
วางกับผ้า
มูลนิธิธรรมกายและคณะกัลยาณมิตรทั่วโลก
ครับ
รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะ ในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ให้การสนับสนุน และก็จัดพิธีถวายมหาสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้นะคะ ก็เพราะว่าเล็งเห็นค่ะถึงความสำคัญ และมีความห่วงใยต่อคณะสงฆ์ที่ยืนหยัดต่อสู้นะคะ เพื่อธำรงรักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เป็นหลักเป็นกำลังใจค่ะ ของพระพุทธศาสนาในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย นอกจากนี้นะคะยังได้จัดพิธีมอบทุนนะคะ ส่งแรงใจช่วยครูใต้เป็นปีที่ สิบห้า ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของคุณครูนะคะ
เชิญครับ
ที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติค่ะ
ดู
แล้วก็ยังเสียสละนะคะ อุทิศตนเป็นแสงสว่างให้กับนักเรียน
โดยใช้การ
ให้ได้มีความรู้คู่กับศีลธรรมนะคะ ทางภาคใต้ณขณะนี้ คุณครูนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์นะคะ เป็นอาชีพแห่งพระโพธิสัตว์ท่านหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะ เราก็ส่งแรงใจอย่างนี้นะคะ ไปช่วยอย่างต่อเนื่อง